ใครเคยเจอเหตุการณ์ที่ เวลาเราขึ้นวอร์ดแล้วเราโดนดุหรือทำหัตถการพลาดกันบ้างไหมคะ จนอยากที่จะร้องไห้ คลิปนี้มีวิธีการแก้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือให้เราปรับ mindset ก่อนว่า การโดนดุไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง แต่แปลว่าเรามีจุดที่จะต้องพัฒนาแก้ไข ให้มองคำติชมเป็นเหมือนกับลายแทงขุมทรัพย์ที่เราจะเก่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่สองนั่นก็คือให้เราทำ reflection journal ให้เราจดแล้วลองเขียนข้อผิดพลาดสิ่งที่เราทำพลาดว่าเราพลาดเพราะอะไร เราจะได้ไม่พลาดในครั้งถัดไปหรือในกรณีที่เราจะเคสนี้อีกนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่สาม นั่นก็คือ ให้เราถาม ไม่รู้ต้องถาม อย่าคิดว่าการถามจะทำให้เรารู้สึกอาย หรือว่ามองว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นจุดด้อย ให้เราปรับใหม่นะคะว่า การถามไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอาย ยิ่งถามยิ่งรู้ ยิ่งเก่งขึ้น นั่นหมายความว่า เรากำลังแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเอง และก็ต่อผู้ป่วยนั่นเองค่ะ นักศึกษาคนใดที่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ระบายและคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ อาจารย์จะเข้าไปตอบให้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ